สวัสดีค่ะ วันนี้อินก็จะมาเล่าถึงเรื่องน้ำอัดลมนะคะ อินเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงดื่มน้ำอัดลมกันบ้างอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่อากาศร้อนๆนะคะ อย่างเมืองไทยเนี่ยร้อนมาก บางทีเราทำงานเหนื่อยทำอะไรเงี้ย เราก็จะเฮ้ยหาอะไรกินหวานๆเย็นๆให้ชื่นใจนะคะ ซึ่งน้ำอัดลมเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน choice ที่เราเลือกถูกไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยถามว่ากินน้ำอัดลมแล้วยังไง ก็จริงๆแล้วน้ำอัดลมเนี่ยค่ะดื่มได้นะคะ ไม่อันตรายถ้าคุณไม่ได้ดื่มในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ ปริมาณมากเกินไปแค่ไหนก็ลองคิดดูนะคะ ก็อินให้ข้อมูลอย่างนี้แล้วกันว่าน้ำอัดลมที่ขายในบ้านเราอะค่ะ1กระป๋องอะค่ะ กระป๋อง325มิลลิลิตรเนี่ยค่ะ1กระป๋องเนี่ยให้พลังงานประมาณ140แคลอรี่นะคะ พลังงาน140แคลอรี่เนี่ยหลายๆคนอาจจะงง เอ๊ะ140แคลอรี่แล้วยังไงหรอ ก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าคุณเป็นคนที่เข้าฟิตเนสนะคะ เพื่อออกกำลังกาย พลังงาน140แคลอรี่เนี่ย ก็จะต้องทำให้คุณเนี่ยต้องขึ้นไปวิ่งบนลู่วิ่งอะค่ะ เพื่อเผาผลาญพลังงานจำนวนนั้นนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ30นาทีนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าคุณดื่มโค้ก1กระป๋อง แล้วคุณไม่อยากให้มันมาเป็นไขมันเนี่ยค่ะ พอกตามเนี่ย ตามแก้มตามเนื้อตามตัวคุณเนี่ย คุณก็ต้องไปวิ่ง 30 นาทีเพื่อเอาปริมาณพลังงานตรงนี้ออกนะคะ ซึ่งโอเค มาเข้าเรื่องกันนะคะ อันนั้นคือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับน้ำอัดลม ทีนี้เรามาดูเนื้อหาจากในเว็บ medicaldaily.com ที่เขาพูดถึงน้ำอัดลมกันไว้บ้าง เขาก็บอกว่าคนอเมริกันนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศก็คือประมาณ150 ล้านคนนะคะ ดื่มน้ำอัดลมอย่างน้อยวันละ1กระป๋องนะคะ วันละ1กระป๋อง ซึ่งวันละ1กระป๋องเนี่ยมันก็ทำให้เมื่อเราดูยอดการเขาเรียกนะ คนที่เป็นโรคอ้วนในประเทศเขาแล้วอะค่ะ หรือคนที่เป็นโรคอ้วนทั่วโลกนะคะ เราก็จะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงอ้วนกันมากขนาดนั้นนะคะ คือถ้าใครเคยไปอเมริกาหรือดูหนังอเมริกันเนี่ย เราจะเห็นว่า เฮ้ย บางคนเขาตัวใหญ่เนอะอะไรเงี้ย ซึ่งอินก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ไม่อยากจะพูด ก็โอเค ก็ไม่เป็นไร ก็เขาบอกว่าจากในเว็บนะคะ เขาบอกว่าปริมาณยอดขายน้ำอัดลมเนี่ยทั่วโลกนะคะ ต่อวันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,800 ล้านขวดนะคะ เยอะไหมก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็เป็นส่วนของบริษัทที่เขาขายผลิตน้ำอัดลมขายเนอะ เราไม่ต้องมายุ่ง แต่สิ่งที่เราสนใจคืออะไร สิ่งที่เราสนใจคือผลของการดื่มน้ำอัดลมที่มีต่อร่างกายเรานะคะ มีผลยังไงบ้าง ก็ที่แน่ๆเริ่มจากปากดูไปทีละส่วนนะ เริ่มจากปากดื่มเข้าไปเนี่ย ปัญหาแรกที่เขาสร้างเลยก็คือว่าตัวน้ำตาลจากน้ำอัดลมเนี่ยค่ะ จะไปทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากเนี่ยเจริญเติบโต พอเจริญเติบโตแล้วไงคะ การเจริญเติบโตของแบคทีเรียเนี่ย ก็จะทำให้ มีการหลั่งกรดบางตัวขึ้นมานะคะ ซึ่งกรดตัวนี้จะทำลายเคลือบฟัน นะคะ สังเกตว่าพอเคลือบฟันถูกทำลายแล้วยังไง บางทีเราจะมีอาการเสียวฟันง่ายนะคะ กินของร้อนของเย็น กินของแบบรสเปรี้ยวอย่างเงี้ยก็เสียวฟันง่ายนั่นก็คือเกิดจากกรด นะคะ ที่แบคทีเรียสร้างแล้วมันอยู่บนเคลือบฟันเราเนี่ย เราส่วนใหญ่กิน น้อยมากอะค่ะ ที่คนที่กินน้ำอัดลมเสร็จแล้วจะกินน้ำเปล่าหรือจะไปบ้วนปากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นอันตรายอย่างแรกที่เกิดขึ้น พอเรากลืนอึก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 เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็ร่างกายแล้วน้ำอัดลมเนี่ยค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าส่วนประกอบมันเนี่ย มันไม่ใช่การเอาน้ำตาลมาผสมกับน้ำแล้วแต่งสีแต่งกลิ่นนะคะ มันจะมีส่วนประกอบอีกอย่างนึงในน้ำอัดลมที่เราเรียกว่า High Fructose Corn Syrup High Fructose Corn Syrup เนี่ย เป็นตัวที่ให้ ความหวานและให้บอดี้กับน้ำอัดลมนะคะ ซึ่งเมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วร่างกายเราไม่สามารถ ดูดซึมหรือย่อยได้ ด้วย pathway ปกติที่ร่างกายเราใช้ในการย่อยในการดูดซึมน้ำตาลนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ง่ายๆเลยก็ภาวะไขมันเกาะตับนะคะ อันนี้ก็เป็นภาวะหนึ่งที่ ตอนนี้ถ้าเกิดคนที่ยังอายุไม่เยอะอะค่ะ ยังแบบต่ำกว่า 50 ต่ำกว่า 60 เนี้ยเราอาจจะไม่รู้สึกถึงภาวะนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ระบบการย่อยของร่างกายคุณ ทำงานได้น้อยลงนะคะ หรือคุณมีการบางบริษัทเนี่ยค่ะ คนที่ทำงานแล้วบางบริษัทเนี่ยก็จะมีการ ให้ตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะ บางคนก็จะตรวจเจอว่าเฮ้ยมีภาวะไขมันเกาะตับ ต้องกินอะไรก็แล้ว แต่ต้องรักษาก็คือรักษาตามกระบวนการทางการแพทย์ที่มี นะคะ นอกจากนี้แล้ว นอกจากไขมันเกาะตับแล้วมีอะไรอีก ก็ยังจะมี ภาวะการทำงานต่างๆนะคะ มีการเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ นะคะ อันนี้คือ ข้อเสียของการดื่มน้ำอัดลมนะคะ แล้วมาดูข้อดีบ้างแล้ว อ้าว เฮ้ย ฉันดื่มมาตลอดเลย แล้วยังไงล่ะ ก็ไม่ยังไงค่ะ ก็ดื่มให้น้อยลง ถ้าเป็นไปได้นะคะ ดื่มให้น้อยลง แต่ไม่ใช่แบบ โอ๊ย ไม่ได้นะ น้ำอัดลมฉันกินเข้าไปฉันตายแน่ ไม่ถึงขนาดนั้น ก็ดื่มเอาพอสมควรนะคะ ก็ ดื่มน้ำอัดลมแล้ว ถ้าสมมุติวันไหนเราเหนื่อย เราก็หายแล้ว โอ๊ย อยากได้น้ำตาล รู้สึกอยากได้กินอะไรหวานๆ กินได้ค่ะ แต่กินแล้วก็บ้วนปากเนาะ บ้วนปากนิดนึง ไม่ให้มันมีพวกคราบน้ำตาลหลงเหลือ อันนั้นเราจะได้ฟันไม่ผุ เป็นการดูแลสุขภาพฟันนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าถ้าเราอยากสุขภาพดีขึ้นทำยังไง เราก็เปลี่ยนจากการดื่มน้ำอัดลมมาดื่มน้ำแทนนะคะ การดื่มน้ำเนี่ย อันนี้เป็นความโชคดีของเรามากเลยที่ร่างกายเราอะค่ะ เมื่อเราเลิกดื่มน้ำอัดลมแล้วเรากลับมาดื่มน้ำแทนเนี่ย มันจะไปกระตุ้นทำให้ ร่างกายเราสร้างสารที่เรียกว่า BDNF ขึ้นมานะคะ BDNF คืออะไร BDNF คือสารที่มีผลต่อระบบความคิดการจำและการเรียนรู้ของเรานะคะ ซึ่งพูดง่ายๆ ภาษาง่ายๆก็เลยคือว่าก็ทำให้เราสามารถมี ความจำที่ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังทำให้ภาวะความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนะคะ การมีปัญหาการติดขัดเรื่องการหายใจ อันนี้ก็จะลดลงตามไปด้วย อันนี้ง่ายมากค่ะ แค่เปลี่ยนจากน้ำอัดลมมาเป็นน้ำนะคะ แต่ถ้าใครยังชอบดื่มอยู่ก็ วันละกระป๋องก็โอเคนะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ก็ยังดื่มได้ แล้วก็ สำหรับ การดื่มน้ำอัดลมเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าฉันดื่มน้ำอัดลมธรรมดา ฉัน ได้น้ำตาลเข้าไปแล้ว จะทำให้ฟันผุ อย่างนั้นฉันเปลี่ยนเป็น พวกไดเอทดีไหม พวกน้ำอัดลมแบบไดเอทที่ไม่มีน้ำตาล อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ขอแชร์ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอร่างกายเราอะค่ะ ได้ความหวานเข้าไป แต่ พอร่างได้ความหวานแบบไม่ได้พลังงานนะคะ มันจะยิ่งทำให้เราอยากของหวาน อยากของมัน อยากของแบบ เฮ้ย ฉันยังไม่ได้พลังงานอะฉันต้องได้ มันก็จะทำให้เรากินมากขึ้น อันนี้คือประสบการณ์ในการลดน้ำหนักช่วงแรกๆนะคะ จริงๆพยายามลดมาตลอดแหละ แต่เรื่องน้ำอัดลมเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ทำให้เราเข้าใจกลไกร่างกายเรามากขึ้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วร่างกายเราเวลามันอยากของหวานเนี่ย หรือมันหิวเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกหิวเนี่ย มันคืออยากได้พลังงาน หรือบางทีอยากได้แค่น้ำเปล่า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า เฮ้ย เหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย ก็ จิบน้ำอัดลมที่ชอบนะคะ สัก 2-3 อึก แค่นั้นพอ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าตาม อันนี้คุณก็จะรู้สึกว่า คุณก็จะสามารถฟินได้ว่า คือเทคนิคการลดนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่อินใช้ก็คือว่า ไม่ใช่ว่าอินแบบ เฮ้ย ไม่เอา ฉันไม่กินน้ำอัดลมเลย ไม่ใช่ อินก็ยังคงกินน้ำอัดลมอยู่ แต่วิธีกินก็คือ เวลาเราดื่มเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็ อมไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆให้มันไหลลงคอ แค่นี้ค่ะ ประมาณ 2-3 อึก เราก็จะรู้สึกฟินกับการได้กินน้ำอัดลม แต่หลังจากนั้นแล้วเราก็ อินก็จะดื่มน้ำเปล่าตามนะคะ อันนั้นก็เป็นการที่ทำให้เรายังได้ดื่มน้ำอัดลมอยู่ แล้วก็ ร่างกายเราก็ไม่ได้แย่จากการดื่มน้ำอัดลมด้วย ก็วันนี้ก็ขอสรุปง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจชอบที่จะฟังเรื่อง ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพก็กดติดตาม Channel นี้ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย